สวัสดีครับ รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์ทองนาคคำใจ คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ขอกล่าวต้อนรับนักศึกษาทุกคนครับ ก็มีความยินดีกับนักศึกษาทุกคน ที่สามารถผ่านการสอบคัดเลือกเข้ามาในสถาบันแห่งนี้ ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนั้น ถือว่าเป็นคณะใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นสาขาทางวิทยาศาสตร์สุขภาพ ซึ่งแต่เดิมนั้น ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ได้มีคณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ และก็คณะทันตแพทยศาสตร์นั้นก็จะเป็นคณะที่ 3 แล้วในโอกาสต่อไปนั้นก็จะมีการเกิดหลักสูตรของคณะใหม่ ได้แก่คณะแพทยศาสตร์ คณะเทคนิคการแพทย์ และคณะเภสัชศาสตร์เป็นต้น ก็จะทำให้มีภาพของคณะทางวิทยาศาสตร์สุขภาพอย่างสมบูรณ์ในที่สุด อย่างไรก็ตามในการเปิดหลักสูตรคณะทันตแพทยศาสตร์นั้น จะมีการเตรียมความพร้อมทุกๆด้าน ตั้งแต่ด้านบุคลากรก็คือด้านอาจารย์ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ของเรานั้นจะมีทีมคณาจารย์ที่เพียบพร้อมด้วยความรู้ประสบการณ์ ทางมหาลัยก็จะมีการเตรียมพร้อมอย่างมาก ในการจัดการเรียนการสอนชั้นพรีคลินิก ตั้งแต่อุปกรณ์การเรียนการสอนหุ่นจำลองต่างๆ ห้องแลบที่นักศึกษาจะต้องฝึกทักษะประสบการณ์นะครับ อันนั้นก็จะเป็นเรื่องทางกายภาพทางฮาร์ดแวร์ ซึ่งคิดว่าทางเราเตรียมได้ไม่น้อยกว่าในมหาลัยชั้นนำที่มีอยู่นะครับ ซึ่งเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมของคลินิกการเรียนการสอนทางด้านทันตกรรมให้ ซึ่งเป็นอาคารขนาดใหญ่เนื้อที่ประมาณ 10,000 ตารางเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาคารคลินิกทันตกรรมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ มีการวางแผนไว้สำหรับติดตั้ง ยูนิตทำฟัน หรือที่เราเรียกว่าเก้าอี้ทำฟันจำนวนถึง 120 ตัว เพื่อจะเป็นแหล่งสำหรับการฝึกปฏิบัติงานในคลินิกของนักศึกษาโดยตรง นะครับ โดยการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดของคณาจารย์ในทุกๆสาขา หลังจากที่เรียน และก็ฝึกปฏิบัติงานในคลินิกทันตกรรมได้ครบ ตามข้อกำหนด requirement ของทันตแพทยสภาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะอยู่ที่ชั้นปีที่ 6 นักศึกษาก็จะสามารถ ยื่นขอสอบเพื่อรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพใน part ที่ 2 ซึ่งเรียกว่าเป็นการสอบ part คลินิก เมื่อได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ผ่านทั้ง2 part ก็คือ part 2และ part 1ไปเรียบร้อยแล้ว และประกอบกับที่นักศึกษาสามารถสอบผ่าน เพื่อได้ปริญญาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต ตามหลักสูตรของมหาลัยกรุงเทพธนบุรี ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทางทันตแพทยสภาให้ความเห็นชอบหลักสูตร ได้รับรองสถาบันไปที่เรียบร้อยแล้วนั้น นักศึกษาก็จะมีความสมบูรณ์ในการเป็นทันตแพทย์ ที่จะประกอบวิชาชีพทันตแพทย์ที่ดีในโอกาสต่อไป ในโอกาสนี้ก็ขอ อำนวยอวยพรให้นักศึกษามุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนในคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งนี้ ด้วยความสุขและก็ได้ความรู้ประสบการณ์อย่างสมบูรณ์ มีความพร้อมที่จะเป็นทันตแพทย์ที่ดีสำหรับประเทศไทยและก็สำหรับประชาชนทุกคนครับ สวัสดีครับ